มิตรภาพดีๆไฮโซฟลุ๊คโพสต์ ไอ จี Story แท็กหาอดีตภรรยาไฮโซน้ำผึ้งยังคงถูกจับตาทุกความเคลื่อนไหวในช่วงนี้สำหรับนักธุรกิจหนุ่มฟลุ๊ค ชลัครกับนางเอกสาวบีน้ำทิพย์หลังฝ่ายชายออกมาชี้แจงถึงกระแสข่าวเมาแรงยืนยันว่าสาวบีไม่ได้ฉกสามีคนอื่นอย่างที่เป็นข่าวเพราะตนเองและภรรยาเก่าเลิกรากันไปตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วโดยมีการเซ็นตกลงกันเรื่องลูกก่อนจะเริ่มศึกษาดูใจกับนางเอกสาวเมื่อช่วงเดือนเมษายนทั้งนี้เมื่อไปส่องความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของไฮโซฟลุ๊คก็พบว่าล่าสุดเจ้าตัวได้มีการออกมาโพสต์ ไอ จี Story พร้อมแท็กหาไฮโซน้ำผึ้งจารุวรรณอดีตภรรยาคนแรกช่วยโปรโมทผลิตภัณฑ์ไก่และไข่สดธุรกิจของฝ่ายหญิงพร้อมข้อความว่าเที่ยงแล้วไปทำกะเพราไก่ไข่ดาวทานดีกว่าซึ่งไฮโซน้ำผึ้งก็รีโพสต์ของอดีตสามีพร้อมข้อความ thank you นับเป็นมิตรภาพดีๆที่ทั้งคู่ยังมีให้แก่กันแม้ว่าจะเลิกรากันไปนานแล้วขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ